ปรับรูปหน้านั้นคือเป็นสาร hyaluronic acid ถ้าเป็นฟิลเลอร์ที่ปลอดภัยจะต้องเป็นสารประกอบ hyaluronic acid เท่านั้นที่เรารักษาคนไข้อย่างเงี้ยค่ะเขาเลยเชิญให้หนูเป็นอาจารย์หมอในการสอนฉีดฟิลเลอร์ปรับรูปหน้า
อืม
ความมั่นใจหรือว่าอยากจะสตาร์ฟหน้าไว้แบบนี้ตลอด มันก็มีวิวัฒนาการในการทำให้ให้มันอยู่คงรูปไว้แบบนี้
ซึ่งคนเป็นแพทย์ค่ะจะมีศิลปะในการออกแบบการปรับรูปหน้าของแต่ละคน หรือการรักษาของแต่ละคนที่เหมาะกับบุคคลคนนั้น
อืม
แต่ในขณะเดียวขณะเดียวกันค่ะส้มก็ต้องมี evidence ทางวิทยาศาสตร์ที่ให้เลือกสิ่งที่เหมาะสมและก็ปลอดภัยกับคนไข้มากที่ส้มพี่แบบพี่มั่นใจมากขึ้นแต่ต้องอยู่ในความพอดี
อืม ปลอดภัยกับคนไข้
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ครับ Talk Show กับผมในวันนี้ดูดี ๆ เลยนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องราวที่ แทบจะหาได้ยากมาก อาจจะเป็นหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันหนึ่งในแสนแล้วแต่แล้วแต่ที่คนจะพูด พี่น้องคู่หนึ่งเป็นผู้หญิงทั้งคู่สวยทั้งคู่เลย แล้วก็เป็นหมอทั้งคู่ และไม่ใช่เป็นหมอธรรมดาเป็นหมอที่เป็นคนไทยเนี่ยนะแต่ว่าให้ไปเรียนเมืองจีนดีกว่า เรียนหมอจากเมืองจีนทั้งคู่นะครับ อายุนี่ห่างกัน สาม ปีนะครับ และมีชีวิตมีวิธีคิดมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากทั้งคู่ วันนี้ผมเชิญมาร่วมรายการ ท่านแรกคือหมอส้ม และท่านที่สองคือหมอเกรซ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงฉัตรสรลิขิตอิศรา และหมอเกรซ แพทย์หญิงกุลชมาสรลิขิตอิศราครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เธอแต่งตัวมาก็น่ารักทั้งคู่เลย นี่เหมือนตุ๊กตาไหมเนี่ย เหมือนตุ๊กตาไหม
อืม
แอบนัดกันมานิดนึง
แอมนัทนะคะ
แอบนัดค่ะ
นี่ส้ม
ใช่
ใช่ค่ะ
และนี่เกรซครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ส้มเป็นพี่นะครับ เกรซเป็นน้อง
ค่ะ
เกรซต่างสามปี
ถูกต้องค่ะ สามปีค่ะคุณอา
ใช่ค่ะ
เชิญนั่งเชิญนั่งทั้ง
ขอบคุณค่ะคุณอ
ขอบคุณค่
คู่นะครับ ก่อนอื่นข
า
ะ
อบคุณมากที่มาร่วมรายการ ดูรายการที่หนูทำในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยพูดจามันมันมีเหตุมีผลอะ
ค่ะ
มีหลักการมีอะไรหลายๆอย่างก็เลยสืบประวัติเฮ้ยเป็นหมอเฮ้ย
ใช่
ใช่
ตกใจ
ค่ะ
ค่ะ
มากเลยว่าเฮ้ยเป็นหมอจริงเหรอเป็นหมอจริงๆและเป็นพี่น้องกันด้วยขอเข้าประเด็นเลย
ใช่
ได้ค่ะ
ทำไมอยู่ดีๆถึงอยากเรียนหมอ
จริงๆต้องแอบบอกก่อนว่าเป็นแผนของคุณแม่ค่ะคุณอา
อ๋อเหรอ
<laughs> คือตอนเด็กอะค่ะส้มจะเป็นเด็กที่กิจกรรมแน่นเลยค่ะคุณอาก็คือชอบเอ่อดรัมเมเยอร์กิจกรรมโรงเรียนอะไรคือทำทุกอย่างแต่หนูเป็นคนเรียนปานกลางค่ะจะเก่งแค่เฉพาะบางวิชาแต่โชคดีตรงที่หนูเป็นคนที่เก่งวิชาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์
ทิ้งไว้นิดนึงก่อน
ค่ะ
หนูล่ะหนูเด็กๆเป็นยังไงเกรซ
ของเกรซนะคะ คือตอนก่อนหน้านี้ค่ะ เกรซมีหลายอาชีพมาก เคยแบบว่าอยากจะเป็นในเรื่องของดีไซเนอร์ด้วยค่ะคุณอา
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเกรซเองอ่ะกับพี่พี่ส้มอะค่ะ พี่หมอส้มก็จะชอบเย็บปักถักร้อยต่างๆ พวกแบบเย็บชุดตุ๊กตุ๊กตาค่ะเราจะมีตุ๊กตาบาร์บี้กันคนละคู่ใจกันเลย
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ชอบเย็บ แล้วก็เกรซก็คิดว่าแบบเราอยากเป็นดีไซเนอร์ พอตอนช่วงมปลายค่ะคุณอา
อ๋อ
อยากเป็นหมอฟันอีกค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพอพี่หมอส้มเขาได้ไปเรียนเรื่องของการแพทย์อะค่ะ หมอเกรซก็เลยแบบอ่ามีเพื่อนของคุณแม่ค่ะ เขาก็เป็นหมอด้านแบบรักษาโรคต่างๆค่ะ
อ๋อ
เกรซก็เลยแบบเขาก็เลยแนะนำเกรซว่าแบบเรียนเป็นหมอทั่วไปไหมเรียนเป็นแบบแพทย์ไหมรักษาโรคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็เลย เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเข็มแต่จริงๆแล้วเป็นคนรักศิลปะมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ค่ะ รักศิลปะแต่เด็กเลย
ทั้งคู่เพราะนี่ก็ชอบดรัมเมเยอร์ชอบความสวยความงาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณอ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันสำคัญมากกับอนาคตโดยเธอไม่รู้มาก่อนว่าไอ้สิ่งที่เธอถูกปลูกฝังไว้เนี่ยโดยจากทางบ้านด้วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยและตัวเธอเองได้รับมาคือศิลปะ
า
คราวนี้ไปเรียนพอไปเรียนเรียนหมอที่เมืองจีนอยู่ที่ไหนครับมหาวิทยาลัยอะไรยังไง
ใช่ค่ะ อยู่ที่ถงจี้ Medical College ค่ะจริงๆเป็นเอ่อมหาลัยของของประเทศจีนนั่นแหละค่ะเป็นเอ่อส่วนใหญ่เขาจะแยกคลาสกันเลยถ้าเป็นหมอจีนก็เรียนในคลาสจีนแต่ของเราก็จะเป็นคลาสแบบนานาชาติ
อ่า นานาชาติ
ใช่ค่ะ
เรียนยากไหมลูก
ก็ต้องบอกตรงๆว่าด้วยหมอเนาะมันก็จะเรียนยากอยู่แล้วแต่อันนี้ก็คือจะมีในเรื่องของเวลาที่เราขึ้น
ยากจริงค่ะคุณอา
Pre-clinic ค่ะอาต่อยก็คือจะต้องมีเกี่ยวกับสอบ เอช เอส เค เกี่ยวกับภาษาจีนเพราะเราต้องไปคุยกับคนไข้คนจีน
เออ ไม่ใช่ดิโอ้ยชิงทอยทองทองซิงโอ้โหโทษนะโทษไม่ได้ล้อนะอย่าเข้าใจผิดนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่ฟังแล้วรู้เรื่องง่ายๆอืม
ใช่แล้วโลกก็จะต่างกันด้วยค่ะถ้ากับโลกของคนไทยอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นหนู take course ไปแล้วหนูไปเรื่องหนึ่งปีหนึ่งปีสองปีสามหนูน่าจะรู้ความยากมาแล้วไปพูดกับน้องอีท่าไหนน้องไปเรียนต่อได้อีกอะทำไมอะก็น่าจะรู้ว่าพี่เขายากขนาดนั้น
ยากค่ะ
อ่า เป็นครอบครัวด้วยค่ะ พอพี่ไปปุ๊บ
อ๋อ
เขาก็บอกว่า งั้นน้องตามไปเลย อย่าอย่าได้รอช้า
น้องตามไปเลย
ตามไปเลย
แม่ชัดๆแม่ชัดๆแม่ส่งเสริมให้ลูกไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ส่งเสริมใช่ค่ะที่บ้านก็จะเป็นครอบครัวจีนน่ะค่ะ
ค่ะ
เขาก็อยากได้ในเรื่องของภาษาด้วย
อ่ะ โอเคเพราะฉะนั้นหนูก็ตามไปเรียนด้วยมหาลัยเดียวกัน
ใช่ค่ะ มหาลัยมหาลัยเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ส้มเวลาไปเรียนแล้วหนูอยากจะ major อะไรหนูชอบอะไรเป็นพิเศษตอนไปเรียน
อา ก็คือตอนที่หนูไปเรียนหมอที่ประเทศจีนใช่ไหมคะหนูเสาร์อาทิตย์อะหนูก็ต้องไปเรียนฝังเข็ม specialist อีกอย่างแล้ว
โอ้โห
แต่หนูกลับมาเวลาปิดเทอมอะค่ะคุณอาหนูก็จะเป็นผู้ที่ไม่ได้พักเหมือนเดิมคุณแม่ก็จะคอยโทรหาเพื่อนๆค่ะที่เป็นหมอก็จะส่งหนูสองคนค่ะไปวนตามวอร์ดศัลยกรรมแล้วก็วอร์ดเกี่ยวกับความงาม
อ๋อ
ความงาม
ก็เลยเหมือนซึมซับตั้งแต่ตอนนั้น
ตั้งแต่เด็กเลยคือ
ใช
ใช่ค่ะ
่
พูดง่ายๆกลับมาจากเมืองจีนแทนที่จะได้พักตอน
ไม่ได้
ไม่เคย
ปิดเทอม
พักค่ะ
พัก
ไปวนอยู่อย่างนี้
เข้าโรงพยาบาลต่อเลยค่ะ
ให้เห็นนั่นนะเห็นนี่เห็น
ใช
ใช่ค่ะ
โน่นนะแต่เธอเนี่ยเรียนฝังเข็มด้วยฝังเข็มแบบจีนใช่ไหม
่
ใช่ค่ะเสริม
ใช่ค่ะน้องสาวก็จะ special ในด้านนี้เลย
เสริมขึ้นมาด้วยค่ะคุณอา
อ๋อด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเด็ดมากเลยเพราะฉะนั้นพอเธอจบมาจริงเธอจบมาหมออะไร
คือตอนที่จบมาจากประเทศจีนค่ะต้องเป็นหมอทั่วไปก่อน
อ๋อหมอทั่วไป
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะหนูก็มีโอกาสได้ไปฝึกงานที่สถาบันเอ่อปรับรูปหน้าชื่อดังแห่งหนึ่งและด้วยความที่โชส้มอะค่ะโชคดีตรงที่ส้มมีเคสค่อนข้างเยอะมากเอ่อบริษัทยาค่ะที่เป็นบริษัทเกี่ยวกับสารเติมเต็ม
แล้วยังไงแล้วยังไง
Hyaluronic Acid เนี่ยเขาก็จะส่งส้มอะค่ะไปต่างประเทศไปศึกษาเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นเขาก็มาแอบมาดูเทคนิคที่เรารักษาคนไข้อย่างเงี้ยค่ะเขาเลยเชิญให้หนูเป็นอาจารย์หมอในการสอนฉีดฟิลเลอร์ปรับรูปหน้าค่ะ
อืม อ๋อแล้วเธอล่ะคะและหนูล่ะเกรซ
ของหนูเหรอคะ <chuckles> ของเกรซนะคะ ก็ไปเรียนเสริมด้านของปรับรูปหน้าแล้วก็โหงวเฮ้งค่ะ
เธอไปเรียนอย่างนี้มา
ค่ะ
แล้วกับวิชาทางวิทยาศาสตร์เลย
ค่ะ
ทางวิทยาศาสตร์แท้ๆเลย
ค่ะ
มันเข้ากันไหม
มันเข้ากันนะคะคุณอาจริงๆแล้วเนี่ยในการแพทย์ปรับรูปหน้าค่ะศาสตร์ของการปรับรูปหน้าเนี่ยก็แบ่งสัดส่วนของ Golden Ratio สามส่วนเท่ากัน
อ๋อเรียกว่า Golden Ratio
Golden Ratio ค่ะ
ใช่ค่ะ
ยังไงสามส่วน
คือจริงๆแล้วค่ะมิติใบหน้าคนเราอะค่ะคุณอามันจะมองทางมิติหน้าตรงที่เรียกว่า frontal view จะวัดเป็นสามส่วนก็คือวัดจากไรผมจนถึงหว่างคิ้วเป็นสัดส่วนที่หนึ่งสัดส่วนที่สองคือจากหว่างคิ้วจนถึงปลายจมูกแล้วก็สัดส่วนสุดท้ายคือจากปลายจมูกจนถึงปลายคางทั้งสามสัดส่วนนี้จะต้องหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากัน
อืม อ๋อเห
ใช่
ใช่
รอ
ค่ะแล้วด้านข้างก็ต้องมีมิติในเรื่องของ
ค่ะ
โอ จี curve อะไรพวกนี้ด้วยค่ะจะแบบ
เหรอ
detail เยอะมาก
เพราะฉะนั้นต่างๆเหล่านี้เอามารวมกัน
<laughs>
เอามารวมกันค่ะ
และเป็นการปรับแต่งหน้า
ใช่ค่ะ
และนอกจากที่เราดูแลจากภายนอกแล้วนะคะคุณอาหนูอยากจะแนะนำให้ทานวิตามินบำรุงเสริมด้วยหลักๆก็จะมีวิตามินซีวิตามินดีโคคิวเทน fish oil แล้วก็วิตามินดีสามที่คนไทยค่อนข้างขาดกันเยอะ
แต่สิ่งที่เธอทำตอนนี้เกี่ยวกับความสวยความงามโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
ขอถามเข้าเรื่องเลยฟิลเลอร์
ค่ะ
ฟิลเลอร์คืออะไร
ฟิลเลอร์จริงๆอะค่ะต่อยหนูขอแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันคนส่วนใหญ่ค่ะมักจะเข้าใจว่าฟิลเลอร์นั้นคือเป็นซิลิโคนเหลว
เออ
อ่าแต่ถ้าเป็นฟิลเลอร์ตัวที่หมอส้มเองค่ะเป็นอาจารย์แพทย์ในการสอนฉีดปรับรูปหน้านั้นคือเป็นสาร hyaluronic acid ถ้าเป็นฟิลเลอร์ที่ปลอดภัยจะต้องเป็นสารประกอบ hyaluronic acid เท่านั้นค่ะซึ่งสารนี้จะต้องสลายเองร้อยเปอร์เซ็นต์
ในฐานะคุณเป็นหมอก่อนถ้าสมมติคุณมีคนหนึ่งมาเป็นคนไข้ทำไมเขาต้องฉีดฟิลเลอร์ครับ
ค่ะ จริงๆแล้วค่ะการฉีดฟิลเลอร์นั้นคือจะรักษาในบริเวณของเอ่อร่องลึกต่างๆ
ร่องลึก
ใช่ค่ะเช่นพวกใต้ตาลึกร่องแก้มหรือไม่ก็แก้มตอบขมับตอบต่างๆคือเกิดจากภาวะของกระดูกทรุดแล้วก็ไขมันหายอันนั้นเราจะต้องเป็นการเป็นเติมเต็มเข้าไปเพราะของมันหาย
เช่น ของมันหาย
ใช่ค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะ จากที่เสริมของพี่หมอส้มนะคะ คือเรียนในเรื่องของการปรับรูปหน้าเนี่ย
อ่า
ในเรื่องของ structure โครงสร้างต่างเวลาที่เราอายุมากขึ้นนะคะ มันชะลอไม่ได้อยู่แล้วค่ะ เรื่องของกระดูกที่มันจะทรุดตัวลง
อ่าอ่า
ดังนั้นเนี่ยบางส่วนบางอย่างที่ไขมันเหลือมันก็จะทรุดตามลงไปด้วย
ที่บอกว่ามันจะปรับเปลี่ยนไปตามสภาพ
ใช่ค่ะคุณอา
ซึ่งมันเป็นธรรมชาติหนี
ใช่
ธรรมชาติค่ะหนีไม่
ไม่พ้น
ใช่ค่ะ
พ้นค่ะ ทุกคนต้องเกิดขึ้น
เราคิดว่าสมมุติเราเคยมีโหนกแก้มอยู่ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดกาลซึ่งมันไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริง
อ่าเดี๋ยวถามนะฮะมันมันจะมันจะลงมา
ใช่ค่ะ
มันจะลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ
มันจะลงอ่าคิ้วเราที่เคยอยู่อย่างนี้ตาที่เราเคยอยู่อย่างนี้มันก็จะไล่ลงมา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่ว่าเอ่อเอนไซม์ในร่างกายที่ย่อยสลายพวกกระดูกต่างๆหรือว่า structure เกี่ยวกับไขมันต่างๆของแต่ละคนน่ะมันจะไม่เท่ากัน
อ่า
ปัญหาแต่ละคนจะไม่เท่ากัน
อ่า
หลักๆก็คือเวลาทรุดไปค่ะต่อยสังเกตหลักๆก็คือจะมีในเรื่องของขมับทรุดใต้ตาหาย
ขมับทรุดเนี่ยนะ
<laughs> ใช่
ใช่ค่ะคุณอา
ค่ะ
เหรออายุเท่าไหร่ขมับทรุดอะลูก
แล้วแต่คนเลยค่ะ
เหรอ
เวลาขมับทรุดจะเป็นที่มาของหนังตาตกเพราะตรงนั้นจะมีเอ็นยึดตาเราอยู่
มีเอ็นยึดตาอยู่
ขมับทรุดหนังตามันจะตก เพราะมันมีเอ็น
เอ็นยึดหน้าเราอยู่
เอ็นยึดรอบดวงตาอยู่ ใช่
ถ้าเกิดคุณหมอที่มีประสบการณ์นะคะ จะสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับคนไข้ และก็มีเทคนิคที่สามารถยก structure ตรงนั้นขึ้นมาได้
นอกจากเติมเต็มแล้วเนี่ย ยังทำให้ยกตรงบริเวณที่เรามีปัญหาขึ้นได้ด้วย
โอ้โหชีวิตเธอวันๆอยู่แต่เรื่องพวกนี้เลยนะ
ใช่ค่ะคุณอา
ใช่ค่ะ
ทำงานอย่างนี้ใช้ชีวิตมีความสุขไหม
มาก
มีความสุขค่ะคุณอาใช่
เหรอ
จริง
เธอเหมือน
ค่ะ
ค่ะ
ฝาแฝดที่ถามคนหนึ่งคนหนึ่งตอบได้เลยอะถ้าถามคนหนึ่งคนหนึ่งเปิดออกมาได้เลยแบบมันมันเหมือนจริงๆเลย
ใช่ค่ะ
มันมีความสุขยังไงที่ว่ามาก
คือด้วยความที่หนูอะค่ะเป็นเด็กที่ชอบเรียนวิชาศิลปะอยู่แล้ว เมื่อก่อนหนูก็งงว่าคุณแม่บอกว่าส้มควรจะเรียนแพทย์แต่อย่างที่หนูเล่าค่ะคุณอาหนูเป็นเด็กเรียนปานกลางเรียนเก่งแค่บางวิชา
อ่า อ่าอ่าอ่า
พอหนูก็อืมตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไม คุณแม่บอกว่าหนูเป็นคนที่ทำงานเอ่อเวลาหนูเขียนหนังสือค่ะตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายเนี่ยเปรียบเสมือนหนังสือใหม่คือไม่รู้ว่าหนังสือเล่มนั้นคือใช้มาแล้ว
อืม
หนูก็ตั้งคำถามว่าเอ่อเรื่องแค่นี้เหรอคะคุณแม่พอกระทั่งหนูจบแพทย์ค่ะหนูเลยเข้าใจว่าจริงๆคนเป็นแพทย์อะค่ะคือเราทั้งสองคนเนี่ยต้องมีใบประกอบโรคศิลป์ซึ่งคนเป็นแพทย์ค่ะจะมีศิลปะในการออกแบบการปรับรูปหน้าของแต่ละคนหรือการ
ค่ะ
อืม
รักษาของแต่ละคนที่เหมาะกับบุคคลคนนั้นแต่ในขณะเดียวขณะเดียวกันค่ะส้มก็ต้องมี evidence ทางวิทยาศาสตร์ที่ให้เลือกสิ่งที่เหมาะสมและก็ปลอดภัยกับคนไข้มากที่สุด
อืม ปลอดภัยกับคนไข้มากที่สุดค่ะ
ใช่ อันนี้สำคัญจริง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ๆ ถึงได้บอกว่าจริงๆถ้าเกิดคนทำทางด้านนี้ส่วนใหญ่มันต้องมีจิตใจเป็นศิลปะนะ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าไม่มีสงสัยยากนะ แข็งๆทื่อๆทำอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะ ไปตรงไหนก็คือจะชอบประเมินหน้าทุกคน
โอ้ยได้
จริงค่ะคุณอา
<laughs> เพราะประเมิน
ชอบประเมินค่ะ ชอบดูว่าแบบ เออ ความสวย ทำไมเขาโหงวเฮ้งดีจังนะ ทำไมเขาสวยยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะชอบประเมินหมดเลยค่ะ
ใช่แล้วอย่างหนึ่งความสุข
แต่คือก็คือเก็บไว้ในใจนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้
ใช่
เข้าใจเข้าใจ
ไปพูดใช่ค่ะ
ความสุขของเราสองคนน่ะค่ะส่วนใหญ่เวลาคนไข้เขาปรับรูปหน้าหรือกลับมาแล้วแบบหมอส้มพี่แบบพี่มั่นใจมากขึ้นพี่รู้สึกว่าพี่เจอผู้คนเพื่อนทักหรือไม่กระกระทั่งสามีคนข้างกายก็รู้สึกวันๆไม่ทำอะไรมองหน้าแต่พี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันเป็น
โอ้โ
ชีวิตความ
ความสุขแบบนั้น
ห
ใช่ค่ะคุณอา
มากกว่า
คนไข้เธอคนนี้ก็เหลือเกินจริงๆอ๋อ
นอกจากได้เรื่องสวยแล้ว ยังได้เรื่องของธุรกิจการงานเขาดีขึ้นด้วย
อ่า
ที่คนไข้มาเล่าให้ฟังค่ะใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า คำเมื่อกี้สำคัญมาก มั่นใจ ความมั่นใจบางทีบางทีสำหรับคนบางคน
ใช่ค่ะ
มันต้องการจริงๆนะ
ค่ะคุณอา
และบางทีเขาสร้างเองไม่ได้ เราช่วยเขาได้
ช่วยเขาได้ค่ะ
ช่วยเขาได้แต่ต้องอยู่ในความพอดีแล้วเราก็ผ่าน
เออดีดีดีเขาอยู่ในความพอดีอุ้ยฉันชอบเธอ ฉันชอบเธอ
<laughs> แล้วก็หาเส้นตรงกลางใช่ค่ะ
เออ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 เธอไม่ใช่มั่วอะไรก็ได้หมดไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
ได้
นะ
ค่ะต้องคุยกัน
ค่ะ
เออเอออุ้ยอายุเธอยังน้อยมากเลยนะ
<chuckles> ค่
ค่ะ
อายุยังน้อยมากเธอยังมีเส้นทางเดินอีกไกลมากๆอะไรคือปรารถนาในชีวิตน่ะเกรซ
ะ
ก็อยากจะทำ เราจะชอบทางด้านเนี้ยค่ะ ก็อยากจะทำให้มันประสบความสำเร็จมากที่สุด แล้วก็ทำให้ทุกคนน่ะค่ะ คือใครที่มีปัญหา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะดูแลแล้วก็แก้ไขให้เขาดีขึ้น ประมาณนั้นค่ะ
อะไรอ่ะ
ส่วนตัวส้มเองนะคะที่หนูอะมาเป็นอาจารย์แพทย์เกี่ยวกับการปรับรูปหน้าเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือจริงๆมันเป็นความรู้ของหนูนะคะแต่ว่า สิ่งที่หนูอยากมอบให้กับแพทย์ที่มาเรียนก็คือเพื่อให้เขาได้รู้ว่าการที่รักษาคนไข้นั้นหากผิดตรงไหนไปเขาจะได้แก้ไขทันท่วงทีคือหลักๆคือต้องการให้คนไข้ค่ะได้รับสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะก็เลยต้องมีการการสอนเกิดขึ้นเพราะว่าการเป็นปรับรูปหน้าค่ะมันจะไม่มีมหาวิทยาลัยที่สอน
สำคัญที่สุด เออ เออ
ใช่ค่ะคุณอา
ใช่ค่ะ
เออมันต้องผ่านประสบการณ์นะ
ใช่
ถ้ามีอะไรอยากจะพูดกับคนทั่วๆไป
ค่ะ
อยากจะบอกอะไรเขาเกี่ยวกับการดูแลหน้าตาหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากจะพูดว่าอะไรเกส
ค่ะ ก็คือว่าในเรื่องของ อ่า เวลาที่เราปรับรูปหน้าค่ะ บางคนเนี่ย มันด้วยเรื่องของวัยค่ะ เราไม่สามารถที่จะยื้อหรือว่าชะลอไว้ได้
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยค่ะคุณอา ว่าเขามีความสุข บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าแบบนี้ฉันแฮปปี
อืม
อาจจะแบบว่า อ่า ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติก็ไม่เป็นไร ฉันมีความสุขที่ฉันจะเป็นแบบนี้
ใช่ โอ้ดีมาก
แต่ถ้าบางคนน่ะค่ะอยากจะเสริมความมั่นใจ หรือว่าอยากจะสตัฟฟ์หน้าไว้แบบนี้ตลอด มันก็มีวิวัฒนาการในการทำให้ ให้มันอยู่คงรูปไว้แบบนี้ตาม เรียกว่าตามช่วงอายุอะค่ะ ประมาณค่ะ
ค่ะและนอกจากที่เราดูแลจากภายนอกแล้วนะคะคุณอาหนูอยากจะแนะนำให้ทานวิตามินบำรุงเสริมด้วย
ดูแลภายใน
ใช่ค่ะ
เออจริงๆ เดี๋ยวนี้เขาพูดกันเยอะมากนะ มันมี
ใช่ค่ะ
สักสี่ห้าตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะหลัก
ในโลกนี้
หลักๆก็จะมีวิตามินซีวิตามินบี โคคิวเทน Fish Oil แล้วก็วิตามินดีสามที่คนไทยค่อนข้างขาดกันเยอะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะ
ใช่ค่ะ
เรามันแดดเต็มบ้านนะ แต่เราขาดวิตามินดีสาม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
คุณเชื่อไหมเดี๋ยวนี้ไปหาหมอแล้วหมอให้วิตามินดีกับคนไทย คนไทยตกใจบ้าเลยมันแดดอยู่อย่างนี้อย่างนี้ให้วิตามินดีได้ไง
จริงค่ะ
เราขาดดีสาม
เยอะมาก
เราขาด มีเรื่องราวยังไงก็ต้องไปปรึกษาหมอ แล้วขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับผมท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
หมอส้มหมอเกรซครับ และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้คุณหมอส้มนะครับ แพทย์หญิงฉัตรสอนและหมอเกรซนะครับ แพทย์หญิงกุลชมาสอน ขอบคุณทั้งคู่ที่มาร่วมรายการกับเรานะฮะแล้วรู้ไหมเธอสองคนเป็นเทพตรงไหนทั้งสวยขนาดนี้เก่งขนาดนี้ ยังไม่มีแฟนเลยทั้งคู่จริงป่ะ
จริงค่ะ
จริงหมอเกรซยังไม่มีแฟนจริงเหรอ
จริงค่ะ
เหรออุยตายเสียงน่าสงสารมากเลยจริงอ่ะส้มอ่ะ
ใช่ค่ะ จริงค่ะ
ค่ะ
ไม่มีจริงเหรอ
ค่ะ
เอองั้นคนไหนที่มีโปรไฟล์ดีๆเชิญเลยนะฮะเชิญเลยนะฮะไม่ว่ากันนะฮะ ความมั่นใจของชีวิต เราต้องสร้าง
ค่ะ
เราจะสร้างความมั่นใจแบบที่เราไม่มีที่เราต้องการในตัวเราเราต้องศึกษา ไม่ใช่เชื่อ ความเชื่อเป็นเรื่องอันตรายที่สุดแต่การศึกษาหาความรู้จากสิ่งทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งมวล แล้วเมื่อศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยเชื่อสิ่งที่เราศึกษา แล้วดูซิว่าตรงกับผู้ที่ให้คำปรึกษาหรือเปล่าอันนั้นต่างหากที่ถูกต้อง ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นั่นคือชีวิตที่ดีท่านผู้ชมครับอีกครั้งหนึ่งครับหมอส้มหมอเกรซครับปรบมือให้จริงๆทั้งคู่นะครับแล้วเวลาของเราวันนี้ก็หมดลงไปแล้วเราลาด้วยกันเลยนี่ดูดูดูกล้องกลางเห็นไหมเห็นไหม เวลาหมดลงไปแล้วอยากให้ท่านผู้ชมมีความสุขอยากให้ผู้ชมทุกท่านสมบูรณ์แบบทั้งนั้นแหละแต่ว่าบางทีความสมบูรณ์แบบมันไม่ค่อยมีหรอกแต่ความสุขมันมีได้มันสร้างได้ความสมบูรณ์แบบก็ต้องสร้างได้ด้วยเหมือนกัน ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ สวัสดีครับ